สิบล่างสูตรที่สาม งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด มาถึงสูตร ที่สามแล้วนะครับจากทั้งหมดสี่สูตร ชอบสูตรไหนหนึ่งสอง แล้วก็เดี๋ยวมีสูตรที่สาม สูตรที่สี่ มาให้เลือกกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไปจับคู่กับหลักหน่วย หลักหน่วยก็สามตัวสี่สูตร ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอา หรือถ้ายังไม่เลือกก็รอดู วิดีโอต่อไปครับ ตอนนี้ปิดคอมเมนต์หมดแล้ว สำหรับพวกปากปีจอหรือ คนที่ดูอย่างเดียวไม่คอมเมนต์ตอนนี้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์แล้ว โฆษณา ก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับถ้ามันรำคาญ ดูแต่ข้อมูลอย่างเดียว สูตรที่สามแล้ว สำหรับคนที่ติดตามประจำก็จะ เห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันจริง ผิดก็ผิด ถูกก็ถูกจริง มีคนไปถาม เอ ไอ หรือ ChatGPT ว่าหวยออกอะไรงวด ต่อไปเนี่ย ไอ้ เอ ไอ ที่ว่าแสนฉลาดนะมันก็ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้น สมองมนุษย์ล้ำเลิศที่สุดแล้ว เอ ไอ มันไม่ได้ อยู่ที่มนุษย์ และก็ผีด้วยนะครับตอนนี้อาจารย์เชื่อแล้วว่าผี ผีพุ่มพวงบังเอิญมาตรงกันได้ยังไง แต่มันให้ไม่ให้ทุกงวดหรอกนะพุ่มพวง งวดต่อไปก็คงโดนแดกถ้าใครตามนะ โอเคมาดูสูตรที่สามกันต่อ ตอนนี้อาจารย์ไม่ห่วงแล้วว่าไอ้หน้าไหนมันจะมาคอมเมนต์กสตนะเพราะว่าอาจารย์ปิดไปแล้ว พวกอุบาท สิบล่าง สูตรที่สาม งวดที่หนึ่ง สองสี่หนึ่ง ออกหนึ่งสี่ อ๋อถ้าใครอยากจะสมัคร วี ไอ พี รายปีครับ แอดไลน์มาได้เลย แอดไลน์มาที่ เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดเองให้ปวดหัวอาจารย์จะเน้นให้ น้อยชุด ชุดเดียวครับ วัดดวงกันไปครับ หรือถ้าใครไม่อยากเสียเงินไม่อยากดูสูตรหวยแล้ว ขอให้นั่งรถไปที่วัดทับกระดอนเลยนะครับ ไปดูหวย พุ่มพวงแม่นจริงๆ งวดที่สามแปดศูนย์เจ็ด ออกแปดห้า มาแปด งวดที่สี่ หลักสิบล่างหกแปดห้า ออกแปดเก้า มาแปด งวดที่ห้าสี่หกสาม ออกหกหนึ่ง มาหก งวดที่หกหนึ่งสามศูนย์ ออกศูนย์เก้ามาศูนย์ ศูนย์หลักสิบ งวดที่เจ็ด สี่หกสาม ออกสี่สาม งวดที่แปด แปดศูนย์เจ็ด ออกเจ็ดเก้า มาเจ็ด งวดที่เก้า เจ็ดเก้าหก ออกเจ็ดแปด งวดที่สิบ เจ็ดเก้าหก ออกเก้าศูนย์ มาเก้า งวดที่สิบเอ็ด แปดศูนย์เจ็ด ออกเจ็ดเก้า มาเจ็ด เจ็ดหลักสิบล่างงวดที่สิบสอง หนึ่งสามศูนย์ ออกหนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง งวดที่สิบสาม อาจารย์ คัดเฉพาะสูตรที่เข้าสิบห้างวดครับ งวดต่อไป สูตรไหนเข้านี่อาจจะไม่เดินต่อก็ต้องหามาให้ใหม่ เพราะฉะนั้น คอยฟัง คำเตือน คำชี้แนะ หลักร้อยที่โพสต์ให้ไปแล้วระวังให้ดีนะครับ มันก็หลายงวดแล้ว งวดใหม่ จะมาหรือไม่มา รอฟัง อาจารย์วิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่ง อย่างโง่เอาไปใช้ ตามที่เห็นว่ามันเคยเข้า มันต้องวิเคราะห์งวดต่อไปอีก ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วย เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ ฟังวิเคราะห์เจาะลึก อย่างโง่เอาไปใช้โดยพละการ เตือนไว้แล้วนะ ออกสามหนึ่งมาสาม วันที่สิบหก เก้าหนึ่งแปด หลักสิบล่างนะครับ อ่านี่คือสูตรที่สาม แล้วรอดูสูตรที่สี่ก่อนที่จะเลือก หรือดูสูตรที่สี่แล้ว ก็อย่าเพิ่งเลือก รอดูการวิเคราะห์เจาะลึกแนะแนว สำหรับพวกปากปีจอ มืออุบาท มันก็ไม่ได้คอมเมนต์แล้ว ชาติชั่วทำลายบรรยากาศ โอเคครับนี่คือสูตรที่สาม เก้าหนึ่งแปด สูตรที่สี่จะเป็นตัวไหน กดติดตามไว้ ฟรี ไม่ได้เสียเงินครับ แต่ถ้าอยากให้อาจารย์คัดเลขให้ วัดดวงชุดเดียว สมัคร ที่ ไลน์ ไอ ดี เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ส่วนรายเดือนให้สมัครใต้คลิปวิดีโอ ถ้าสมัครไม่ผ่าน ก็แอดไลน์ ได้เลยครับ แต่ข้อมูลมันจะได้ช้า กว่ารายปี แล้วก็จะเยอะ จำนวนคู่เยอะกว่า รายปีเนี่ยจะให้ชุดเดียว โอเคครับ สมัครไปได้เลย